ชื่อสุชาญนามสกุลชวีวันนะครับ ชื่อเล่นชื่อบึกครับผม ตอนนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับป้ายปิดทองบนกระจกนะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่า Glass Gilding ทำสตูดิโอชื่อ Sketchbook ครับ เริ่มแรกก็ ผมเรียนจบทางด้านออกแบบกราฟิก พวกทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ สิ่งพิมพ์ โลโก้ ออกแบบ branding อะไรพวกนี้ครับ ทำงานมาตั้งแต่เรียนจบเลย ทำมาประมาณ 7-8 ปีฮะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย ตอนที่ไปเรียนก็ได้มีโอกาสไปทำงานเป็น graphic designer ในบริษัท Interior Design เสร็จแล้วก็ กลับมาทำฟรีแลนซ์ต่อที่เมืองไทยฮะแต่ว่าระหว่างที่ ทำฟรีแลนซ์เนี่ยก็ได้มีโอกาสยังได้กลับไปที่ออสเตรเลียอยู่ ช่วงที่กลับไป หลังๆเนี่ยก็ ทำงานแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วย แล้วก็ชอบแบบพวกไปตามร้านคาเฟ่ต่างๆอะไรเงี้ยฮะจน ได้ไปเจอคาเฟ่หนึ่งพอเดินกลับออกมาที่หน้าร้านแล้วหันกลับไปมองเนี่ยมันเห็นป้ายร้านอะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไปสังเกตใกล้ๆแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่กับสิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อนนะฮะ มันเป็น เหมือนเวลาเราทำป้ายทำอะไรอย่างเงี้ย เทคนิคที่เราใช้ก็จะมีแบบแค่สติกเกอร์ไวนิลหรือว่า เป็นเทคนิคการพิมพ์ต่างๆที่เราเคยเรียนรู้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่เราเคยเห็นนะฮะพอเราเห็นเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่สติกเกอร์สีทองอะ เรารู้เลยว่าแบบเฮ้ยมันใสอะมันใสแล้วก็มันมี detail ข้างในที่แบบเราไม่เคยสเปคงานอะไรแบบเนี้ย เราไม่รู้ว่ามันต้องสเปคยังไงอะแล้วพอไปมองใกล้ๆเราก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่สิ่งพิมพ์อะมันเป็นงานมือก็ เริ่มหาข้อมูลจากไปตาม IG ร้านจน เจอกับคนที่ทำงานชิ้นนี้เราก็เลย รวบรวมผลงานของเราแล้วก็ เมลไป หาเขา พอหลังจากนั้นก็ เขาก็ตอบเมลกลับมาว่าแบบผลงานของเราแบบเขาชอบนะแล้วถ้าเราอยากแบบทำเวิร์กช็อปเนี่ยเขามีเวลาให้1วัน แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราจะลองลงเรียนดูเข้าไปในสตูดิโอของเขาเราก็แบบโหมัน มันเป็นอะไรที่แบบ เจ๋งมากๆ คือเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะฮะ แล้วยิ่งพอไปที่สตูเขาเนี่ยเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอีกโลกหนึ่ง มันเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่เราไม่เคยเห็น ซึ่งอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรกที่เราแบบได้รู้จักกับเทคนิคเนี้ยฮะที่เขาเรียกว่า Glass Gilding เวิร์กช็อปครั้งแรกมันก็เป็นเหมือนการเปิดโลกของผม อีกด้านหนึ่งอะฮะ เพราะว่าอย่างปกติคือเราจะทำงานอยู่บนคอมพิวเตอร์อย่างเดียว สเปคอะไรทุกอย่างมันก็จะอยู่บนคอมพิวเตอร์แยก layer ทุกอย่างมันจะถูกทำอยู่บนคอมพิวเตอร์หมด แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนพอเราไปถึงอะมัน อุปกรณ์แบบพวกพู่กันนะฮะ มันอันเล็กเล็กมากแบบ เล็กเหมือนแบบ ไม่รู้จะใช้คำว่ายังไงมันเล็กเบอร์แบบศูนย์แบบ 0 4 0 0 4ตัว แล้วมันใช้ทองคำเปลวจริงๆอะฮะ มันเป็นทองคำเปลวที่เราไม่สามารถใช้มือแตะมันได้อะฮะ มันจะต้องใช้อุปกรณ์ในการแบบจับมันขึ้นมา แล้วก็แปะลงไปบนกระจก โดยใช้เทคนิคต่างๆ อย่างเช่นแบบ น้ำผสมเจลาตินหรือว่ากาว ซึ่ง สิ่งพวกนี้มันสามารถให้ texture ได้แบบ แตกต่างกันหมดเลย หรือว่าแม้แต่สีของทอง เฉดสีของทองนะฮะ ตั้งแต่ ไล่ตั้งแต่ 24K ไปจนถึง 6K สีที่ใช้ก็จะเป็นแบบสีน้ำมัน เป็นความรู้ใหม่ทั้งหมด พอเรากลับมาเรายังอยากรู้ กับมันเพิ่ม เพราะเราแบบเหมือน เราไปเห็นแล้วเราสามารถแบบผลิตมันขึ้นมาได้แล้วเราได้ชิ้นงานหนึ่งชิ้นกลับมาบ้านแล้วนั่งดูมันนะ ว่าแบบเราจะทำยังไงกับมันดี อีกอย่างหนึ่งคือ วิธีการทำอะฮะมันไม่ใช่ว่าเราทำเหมือนเวลาเรา paint สี paint งานทั่วไปอะฮะมันคือการ paint จากข้างหลังอะทำจากข้างในอะฮะ โดย process ทุกอย่างมันจะถูก reverse หมดเลย จะถูกย้อนกลับหมดเลย วิธีการทำบนกระจกอะเราจะ ต้องทำ เหมือนทำโครงก่อนทำโครงแบบที่เป็นเส้นขอบบนสุดก่อน แล้วเราค่อยไล่ลงไป ลึกเหมือนแบบย้อนกลับลงไป เหมือนสมมติว่าเราทำทองก่อน แล้วเราค่อย paint สี เส้นขอบเสร็จ ค่อยลง detail ตัวอักษร แล้วค่อยลง background มัน Glass Gilding มันเหมือนมันเป็นเทคนิคอะฮะ มันเป็นเทคนิคที่เราสามารถเอาไป apply กับ ชิ้นงานประเภทไหนก็ได้ จะเป็น fine art หรือจะเป็นแบบ commercial art มันสามารถไปอยู่ตรงไหนก็ได้ มันคือเทคนิคพิเศษเหมือนกับสิ่งพิมพ์อะฮะ เหมือนกับสิ่งพิมพ์ที่เวลาเราใส่แบบปั๊มทองหรือปั๊มนูน มันก็จะได้แบบเอฟเฟกที่พิเศษขึ้นมาจากการพิมพ์ปกติ Sign Painting เนี่ยมันคืออาชีพอะฮะ มันคืออาชีพที่ อาชีพทำป้ายอ่ะมันคือคนทำป้ายเนี่ยฮะซึ่งคนทำป้ายแต่ละคนก็จะมีเทคนิคต่างกัน Glass Gilding มันก็เป็นแค่เทคนิคใน sub ของ Sign Painting เนี่ยแหละฮะปกติทำดีไซน์เราก็จะออก artwork แบบทำสิ่งพิมพ์ใช่ไหมฮะโดยที่แบบเราก็จะสเปคงานให้ลงพิมพ์จากไฟล์จากคอมพิวเตอร์เลยอย่างเช่นพวกปั๊มนูนปั๊มจมหรือว่า ฟอยล์ทองอะไรพวกนี้เราก็จะสเปคเสร็จงานเสร็จให้ทางโรงพิมพ์เลยแต่ส่วนของ Glass Gilding เนี่ยมันก็คือ เป็นเหมือนกับที่เราสเปคงานให้โรงพิมพ์เนี่ยนี่แหละครับแต่ว่าเราทำด้วยแบบมือของเราเองอะเหมือนเราจบงานจากการดีไซน์แล้วก็ ผลิตเป็นชิ้นงานด้วยตัวเราเองทั้งหมด 100% มันสามารถเรียนรู้ไปได้เรื่อยๆเลยคือจริงๆแล้วมันเป็นแบบเหมือนจุดเล็กๆที่แบบบางทีเรามีของอยู่แล้วอะแต่เรา ไม่รู้ว่าเราจะใช้มันยังไงอะเหมือนสมมติว่าของชนิดเดียวกันแต่ใช้วิธีการไม่เหมือนกันนะมันก็จะได้เอฟเฟกต์ที่แตกต่างกัน มันเป็นทักษะที่มันเคยอยู่มันเคยฮิตมากอะในช่วงยุคสมัยที่แบบยังไม่มีสติกเกอร์หรือไวนิลอะฮะมันก็จะเป็นแบบสิ่งเดียวที่เราสามารถ present ลงบนหน้าร้านของเราได้อะก็คือเขียนสีหรือแปะทองลงไปเพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับธุรกิจของเราอะฮะ แล้วพอถึงยุคหนึ่งที่มันหายไปก็เพราะว่า มันมีสติกเกอร์ไวนิลเข้ามาแทน ซึ่ง มันใหม่ มันถูกกว่าแล้วมันเร็วฮะสังเกตได้ว่าคนในช่วงอายุแบบ 40-50 ปีในตอนนี้ฮะ จะมีน้อยคนมากที่ทำงานประเภทนี้เพราะว่ามันเป็นยุคที่แบบ ไวนิลมันเพิ่ง เข้ามามีบทบาทในสังคมอะฮะแล้วคนก็เลยไม่ค่อยมาทำงานประเภทนี้จน มายุคนี้ฮะคนมันเริ่มกลับมาสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นศาสตร์ที่แบบ มันให้ความสวยงามแล้วมัน ไม่มี เครื่องมือชนิดไหนที่สามารถทำสิ่งนี้ทดแทนกับ งานมือได้อะเสน่ห์ของมันคืออย่างแรกเลยมันเป็นทองแท้อะฮะมันเป็นของที่มันมีมูลค่าในตัวมันอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้ว อย่างที่สองพอมันเก็บนานมันไปอยู่นานแล้วอะมันยิ่งมีคุณค่าเหมือนงานศิลปะที่ หนึ่งชิ้นที่แบบ มันสามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆถ้าเรามีวิธีรักษามันดีๆเราไปทำทริปแบบ sign hunting เที่ยวเมลเบิร์นแล้วก็แบบ ไปเดินตามถนนเลยเดินแล้วก็ไปชี้ดูนู่นดูป้ายกันแล้วก็มาถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยจนแบบไปเจอ เพื่อนที่เป็น sign painter คนหนึ่งเขาก็แนะนำบอกว่า เนี่ยลองไปที่มุมถนนนี้สิมันมี ทรายอยู่อันนึงเนี่ยอายุแบบเป็น100 ปีเลยนะไปถึงเราเห็นเราก็แบบ เออมันดีอ่ะมันแบบเฮ้ยมันยังอยู่ตรงเนี้ย100 ปีที่แล้วมันเคยอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วมันแบบพอเราเห็นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวมันมีเขาเรียกอะไรมีประวัติอะเราเห็นว่าแบบสีที่มันอยู่แล้วมันเริ่มแบบเลือนเลือนแล้วหรือว่า อะไรที่มันหลุดออกมานิดนึงแต่ว่า ภาพรวมที่เห็นมันยังคงสภาพได้แบบ 80% นะฮะ มันยังเห็นว่าแบบเฮ้ยนี่คือวัฒนธรรมสมัยก่อนเรารู้ว่าแบบเฮ้ยตรงเนี้ยมันเคยมี เป็นพื้นที่ที่เขาอยู่กันแล้วเขาใช้ชีวิตกันตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบเห็นด้วยว่ากระจกชิ้นเนี่ยมันอยู่มา100 ปีแล้วมันไม่ได้อยู่ใน museum อ่ะ <laughs> มันไม่ได้อยู่ในแบบสถานที่ที่มันเป็นแบบที่เราต้องเดินเข้าไปดูชมงานศิลปะมันเป็นแบบเหมือนเราไปเดินตามถนนน่ะแล้วเราเห็นงานศิลปะ การแบบลงทองแบบให้มันเป็นเขาเรียกว่า water gild อะฮะซึ่ง water gild มันจะเป็นการใช้น้ำผสมกับเจลาติน แล้วก็เอาไป ละลาย เสร็จแล้วก็ เราก็จะใช้ทองคำเปลวเนี่ยฮะ ลูบน้ำแล้วก็แปะลงไปบนกระจก มันก็จะได้เป็นแบบเป็นเทคนิคหนึ่งขึ้นมาเป็นพอมันแห้งเสร็จแล้วมันก็จะเงาเหมือนกระจกเลย เสร็จมันก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งคือ matte gild ซึ่ง matte gild มันก็คือการใช้กาวทาลงไปแล้วก็ใช้ทองคำเปลวเนี่ยแปะลงไปอีกทีนึงมันก็จะได้อีกเอฟเฟกต์หนึ่ง แล้วก็กัดกรด มันก็จะใช้กรดบังด้วย ไวนิลสติกเกอร์ นะฮะแล้วก็ตัดเป็น shape ตามที่เราต้องการแล้วก็ใช้กรดเนี่ย เทลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ในระยะเวลาของมันแล้วก็ล้างออกฮะมันก็จะทำให้กระจกเนี่ยเกิด texture อีกรูปแบบหนึ่งรวมไปถึงแบบมีแบบพวก paint ใช้สีในการแล้วก็มีการแบบ blend โดยใช้แบบพู่กันหรือใช้นิ้วในการ blend สีให้มันแบบ ดู smooth หรือว่าให้มันดูแบบเป็นภาพที่เราต้องการกัดกรดมันก็คือแบบเราก็ใช้กรดที่เป็นแบบ กรดอุตสาหกรรมเลยครับโดยที่มาผสมให้มันเจือจางลงแล้วก็ ผสมกับแร่ชนิดหนึ่ง เพื่อให้แบบมันกลายเป็น texture แบบที่เราต้องการซึ่งมันก็ควรต้องระวังมากๆก็ตอนที่ผมทำก็จะใส่ safety โดยใช้ full mask แล้วก็ใส่ชุดเหมือนพวกชุดไอ้นี่เลยชุดไอ้ PPE อ่ะ <laughs> แบบคุมทั้งตัวฮะใส่ถุงมือกัดกดมันก็เป็นเทคนิคหนึ่งใช่ไหมฮะเราก็จะมีเทคนิคอื่นๆอีกที่แบบผมยังแบบเรียนรู้อยู่ก็คือเป็นเทคนิคที่ใช้กาวดึงกระจกให้มันเกิด texture ขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีขั้นตอนการเตรียมงานที่มากขึ้นแล้วตอนนี้กำลังทดลองอยู่ว่าแบบจะทำยังไงกับมันดี งาน Glass Gilding ที่ดีผมคิดว่ามันน่าจะต้องสะอาด แล้วก็เนียบฮะ ก็คือ คำว่าสะอาดก็คือเวลาเราไปมอง ดูรายละเอียดของมันอะเราจะไม่เห็นรอยต่อของทองเลย คือมันจะมีคนที่สามารถทำแบบนั้นได้เลยแล้วก็ทองที่ออกมามันจะใสเหมือนกระจกเลยฮะ อย่างหนึ่งก็คือมันเวลาเราไปดูด้านหลังอะเราก็จะเห็นว่าแบบมันเก็บเนียบเลย คนที่ทำป้ายปกติที่เป็นแบบ traditional เลยนะครับเขาก็จะมีการสเก็ตเหมือนเขียนแบบเหมือนพวกเต็กเลยอะฮะเขียนแบบเป็นสเกลขึ้นมาแล้วเขาจะบอกว่าตรงไหนนูนตรงไหนเป็นสีอะไรตรงนี้ใช้เทคนิคอะไร เขาจะเขียนกำกับไว้อยู่ ในกระดาษหนึ่งแผ่นเลยแล้วเขาก็จะเอาแผ่นนี้ไป present ลูกค้าแล้วก็โอเคคุยแบบมีปรับแก้นู่นนี่แล้วก็พอแบบลงตัวเขาก็จะขยายสเกลเป็นสเกลจริงโดยที่แบบเขียนมือ แล้วเขาก็จะ เหมือนเจาะรูกระดาษไอตัวที่เป็นตัวแบบเนี่ยฮะแล้วไปทาบกับชิ้นงาน ที่จะ paint ลงไปใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ โปะ เหมือนโปะแป้งเพื่อให้แบบมัน ตัวแบบมันลงไปอยู่บนชิ้นงานแล้วเขาก็ถึงจะทำเป็น ป้ายขึ้นมา แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย อาจจะได้เปรียบเรื่องการดีไซน์เพราะว่าเราทำกราฟิกมาอยู่แล้วเราก็จะออกแบบทุกอย่างในคอมเลย โดยที่เราใส่เอฟเฟกต์เป็นแบบเป็นตัวอย่างไปในคอมเลยใส่สีใส่เงา ทำรายละเอียดทุกอย่างไปเสร็จแล้วเราก็เหมือนเราจะเห็นภาพจบมาก่อนเลยอะฮะแล้วเราก็ค่อย follow กับตัวเนี้ย โดยที่คนที่เป็น Sign Painter ที่เป็นแบบยุคก่อนนะเขาก็จะ ดีไซน์จากในหัวอย่างเดียว พอเขาลงสีหนึ่งสีเขาอาจจะต้องถอยกลับมาดูว่าแบบเฮ้ยสีนี้มันต้อง match กับสีอะไรแต่ของเราจะ เป็น process ที่แบบอีกแบบหนึ่ง Sign Painter หรือว่าคนทำงานประเภทนี้ทั่วไปเขาก็จะทำคือจริงๆแล้วชิ้นงานมันคือป้ายร้านนั่นแหละป้ายร้านจุดประสงค์มันก็คือต้องอ่านออกชัดเจนแต่ของผมจะแบบเล่นลูกเล่นอะ <laughs> มีความเป็นลูกเล่นมากมากกว่าปกติเพราะว่าเราดีไซน์ในคอมพิวเตอร์ได้พอเราเห็น detail หรือรายละเอียดพวกนี้แล้วเนี่ยก็เลยเหมือนจบงานได้แบบ ที่มันพิเศษกว่าที่แบบเราจะเขียนมือแล้วก็ ทำมันออกมา เราเพิ่งเริ่มเดินทาง สายนี้อยู่อะฮะเพิ่งแบบเริ่มเข้ามา แบบมาเรียนรู้มันอะไรเงี้ย แล้ว อาจจะโชคดีตรงที่แบบคนที่สอนเรามันเขาเป็นคนที่แบบเก่งมากๆอะเราก็เดินตามทางเขามาอะไรเงี้ยฮะแล้วเรายิ่งเห็นงานเขาไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่า เราอยากทำได้แบบเขาอะเราอยากไปให้ถึงจุดที่แบบ ที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเราอยากรู้ว่าแบบเราจะสามารถ แบบข้ามขีดความสามารถของตัวเองไปได้ขนาดไหน